ชุดเซ็ตสุขภาพนะครับสุดคุ้มกินได้1เดือนนะครับ 1,490 บาทตกวันละ50 บาทประกอบด้วยนะ คอลลาเจน1ถังนะครับ500 กรัมนะครับ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะครับตัวนี้สกัดจากปลาน้ำจืดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ กินวันละนะครับเช้า2ช้อนก่อนนอน2ช้อนผสมเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับน้ำเปล่าชาเขียวชาเย็นน้ำผลไม้สมูทตี้ร้อนเย็นอะไรกินได้หมดผสมอาหารใส่โจ๊กใส่ข้าวใส่มาม่าได้ทุกอย่าง นะครับ คน30วัยหมดคอลลาเจนต้องกินนะครับวัยหมดคอลลาเจนคือวัยที่เริ่มมีริ้วรอยนะครับผิวหน้าเริ่มหย่อนคล้อยมีริ้วรอยตีนกาหน้าผากร่องแก้มนะครับทาครีมไม่ซึมแต่งหน้าไม่ติด อันนี้ต้องกินวัย40เขาเรียกว่าวัยที่มีปัญหากับจุดยืนของตัวเองนะครับก็คือคุณเจ็บเข่าเจ็บข้อข้อลั่นนะครับ40ยังไม่เจ็บก็ดีไปก็กินซะก่อนที่มันจะเจ็บ แต่เจ็บแล้วกินก็ดีขึ้นครับ14วันประมาณนี้นะ คุณกิน ถังเนี้ย500กรัมนะครับมันจะตักได้166ช้อนช้อนละ3กรัม คุณก็จะกินมันได้ 41.5 วันนะครับตัวต่อไปก็คือผงผักวีทกลาสนะครับ300กรัม300กรัมตักได้150ช้อนตักช้อนละ2กรัมนะครับคือ 2,000 มิลลิกรัม ตัวนี้นะครับช่วยขับสารพิษในระบบเลือดแบ่งเบาภาระของตับและไตของคุณนะครับมีไฟเบอร์วิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดเลย นะครับคนที่กิน เขาเรียกว่า คือคนคุณน่ะใช้ชีวิตในยุคนี้คุณกินแต่สารพิษนะครับผักผลไม้จากจีนคุณกินทุกวันนะ เนื้อสัตว์จากจีนตอนนี้คุณเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วผมรับประกันว่าของพวกนี้ไม่มีดีสักอย่างนะครับแต่คุณเลือกไม่ได้คุณก็ต้องกินมันเข้าไปนะครับ คุณก็ได้แต่สะสมสารพิษเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับคนรุ่นใหม่ถึงได้มีเขาเรียกว่าเป็นโรคตับโรคไตกันเยอะบางคนบอกว่าไม่กินเหล้า ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ออกกำลังกายทำไมแม่งป่วยวะทำไมเป็นโรคตับเป็นโรคไตเป็นมะเร็งกัน นะ เพราะว่าคุณสะสมสารพิษเยอะนะนอกจากสารพิษในอากาศที่คุณสูดเข้าไปในปอดแล้วปอดก็นำเข้าสู่กระแสเลือดไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีสารจากอาหารที่คุณกินเนี่ยแหละนะครับ ในเมื่อถ้าคุณเลือกมันไม่ได้คุณต้องขับสารพิษออกครับตัวนี้คือผงผักวีทกลาส 100% นะครับ เขาบอกว่ามันคือราชินีแห่งพืชผักใบเขียวราชินีแห่งการขับสารพิษนะครับช่วยขับสารพิษในระบบเลือดแบ่งเบาภาระของตับและไตของคุณนะครับทำให้ตับและไตของคุณเนี่ยมันได้พักผ่อนบ้าง มันทำงานเบาลงมันก็ได้พักผ่อนนะครับร่างกายคุณก็จะดีขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นแหละ เสร็จแล้วจะมีคนที่เขาเรียกว่า ไม่ค่อยขี้ขี้ไม่ออกอ่ะ วันหนึ่งไม่ขี้2วันไม่ขี้3วันไม่ขี้ตัวนี้มีไฟเบอร์ครับไฟเบอร์จากธรรมชาตินะครับไฟเบอร์โดยตัวของมันเองเลยนะครับไฟเบอร์เป็นอาหารชั้นดีให้กับจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณ คุณกินเช้า2ช้อนก่อนนอน2ช้อนผสมเครื่องดื่มอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะทำให้คุณขับถ่ายดีขึ้นนะครับเขาเรียกว่าคนที่ติดยาถ่าย กินชาระบายผสมยาถ่ายกินไฟเบอร์ดีท็อกที่แม่งผสมยาถ่ายอะไรที่กินแล้วตอนขี้คุณบิดไส้เนี่ยบิดไส้คุณน่ะ นั่นแหละมียาถ่ายหมดทุกอย่างฉะนั้นถ้าคุณอยากจะคืนสมดุลให้กับลำไส้คุณคุณกินตัวนี้ธาตุหนักมากๆนะถ้าคนที่ธาตุหนักมากๆขี้ไม่ได้จริงๆให้กินมื้อละ4ช้อนในสัปดาห์แรกหลังจากนั้นค่อยๆลดลงมาจน คือคุณจะรู้สึกได้ตัวเองว่าเฮ้ยคุณสมดุลดีแล้วคุณค่อยลดลงมาเหลือวันละ2ช้อนหรือช้อนเดียวก็ยังได้ นะครับแต่อันนี้ผมกินตามสูตร Riff X กระบอกเสียงประชาชน กินครั้งละ2ช้อนเหมือนกันเช้า2ช้อนตื่นมาชงคู่กับคอลลาเจนเลยตักคอลลาเจนใส่แก้วน้ำ2ช้อนตัก วีทกลาสใส่แก้วน้ำ2ช้อนดื่มและทำเหมือนกันก่อนนอนนะครับผสมกาแฟได้นะทั้งสองตัวนี้แล้วแต่ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนะครับผงโปรตีนไข่ขาวอะมิโนอัลบูมินรสมัทฉะนะครับผงโปรตีนไข่ขาวคือโปรตีนที่ดีที่สุดและย่อยง่ายที่สุดครับเหมาะกับคนรุ่นใหม่ นะครับ ถ้าเรารู้จักแต่เวย์โปรตีนกับ plant protein ตัวนั้นเป็นโปรตีนสายยาวที่ย่อยยากครับก่อนที่คุณจะดูดซึมโปรตีนได้มันจะต้องทำการคัดของเสียที่อยู่ในนั้นออกก่อน ใช้เวลาย่อยนานครับยังนำไปใช้ไม่ได้เลยในเวลาที่กินเข้าไป นะครับแล้วก็กินแล้วทำให้ค่าตับค่าไตคุณสูงนะถ้าเกิดเพราะว่ามันตับและไตต้องช่วยกันขับตัวของเสียนี้ออกก่อน นะครับในเวย์โปรตีนและ plant protein มีของเสียอยู่เยอะนะครับ เวย์โปรตีนมีแลคโตสด้วยคุณกินแล้วท้องอืดท้องเสียขี้แตกนะครับโปรตีนถั่วบางคนแพ้ครับโปรตีนถั่วที่มาจากพืชหรือ plant protein นะ บางคนแพ้บางคนกินแล้วท้องอืดนะครับมันก็สร้างปัญหานะครับผมเลยตัดใจไม่ทำโปรตีนที่ดีที่สุดดีกว่านะครับราคาสูงนิดนึง แต่สูงของที่เนี่ยคือถูกที่สุดในประเทศไทยแหละ นะครับใน1เสิร์ฟนะครับ15กรัมถังนี้450กรัมทานได้30วันเป๊ะๆเต็มๆก็คือทานครั้งละ15กรัม นะครับใน15กรัมมีโปรตีนขาว10กรัมเท่ากับไข่4ฟองมีในไข่มีอัลบูมินมีวิตามินและเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆมากมายนะครับแต่ที่สำคัญคือมันมีอัลบูมินครับ อัลบูมินตัวนี้มันจะช่วยต่อต้าน นะครับเชื้อโรคที่เข้าสู่กระแสเลือดของคุณแล้วก็ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอ นะครับในเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อที่สึกหรอและหลอดเลือดที่มันเสียหายนะครับอัลบูมินจะช่วยสร้าง คนที่ขาดอัลบูมินนะครับฉี่เป็นฟองฉี่เป็นฟอง เขาเรียกว่าฉี่เป็นฟองอ่ะโปรตีนรั่วอัลบูมินรั่วกินตัวนี้ดีครับ คนที่อัลบูมินรั่วมักจะมีอาการตัวบวมเพราะว่าอัลบูมินจริงๆแล้วมันคือตัวช่วยนะครับจัดสมดุลแรงดันในหลอดเลือดและน้ำในหลอดเลือดของคุณถ้าคุณขาดอัลบูมินนะครับในหลอดเลือดคุณก็จะมีน้ำเยอะกว่าปกตินะครับทำให้คุณบวมน้ำนะครับบางคนไม่ได้อ้วนหรอกแต่บวมน้ำเพราะว่า เขาเรียกว่าฉี่ไม่ค่อยระบบการฉี่ไม่ค่อยดีนะครับระบบการบริหารจัดการน้ำในร่างกายไม่ดีเพราะขาดอัลบูมินในตัวนี้นะครับ1เสิร์ฟ15 กรัมมี ผงโปรตีนไข่ขาว10 กรัมเท่ากับกินไข่4ฟองได้อัลบูมินเต็มๆนะครับมีผง MCT นะครับเป็นกรดไขมันสายกลางหรือไขมันดีนี่แหละ ช่วยบำรุงสมองบำรุงไทรอยด์แล้วก็กระตุ้นการสร้างคีโตนคีโตนคือตัวที่จะนะครับกระตุ้นให้ไขมันเก่าๆที่เก็บอยู่ตามต้นแขนต้นขาหน้าท้องคุณ ดึงมันกลับมาใช้เป็นพลังงานครับคีโตนทำหน้าที่ดึงตัวนี้กลับมาใช้เป็นพลังงาน ตัวนี้ MCT นะครับสกัดจากน้ำมันมะพร้าวในน้ำมันมะพร้าวจะมี MCT อยู่ 15% เขาสกัดออกมา 15% นั้นเขาสกัดออกมานะครับแล้วก็นำมาผสมอยู่ในผง MCT ที่ผสมอยู่ในตัวนี้นะครับ กินแล้วผมจะบอกว่ามัน burn โคตรดีเลยนะครับแล้วมากินแล้วมันดูดซึมมาใช้ได้ทันทีนะครับตัวคีโตนกระตุ้นการสร้างคีโตนกระตุ้นการสร้างคีโตนให้เร็วให้ไวนะครับมีตัวนี้เป็นรสมัทฉะนะครับมีผงมัทฉะแท้ๆจากชิซูโอกะนะครับเป็นรสชาติมัทฉะที่เกิดรสกระป๋องนี้มีเป็นรสมัทฉะมันรสชาติมัทฉะนี้ไม่ได้เกิดจากการแต่งกลิ่นหรือแต่งสี เกิดจากการที่ผมผสมผงมัทฉะแท้ๆจริงๆเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นเกรดวิธีการที่มีรสชาติเข้มหอม เข้มแล้วก็หอมนะครับตัวนี้ท่านได้ตัวต้านอนุมูลอิสระจากมัทฉะด้วยนะครับ ในมัทฉะมีผงคาเตชินนะครับมีสารคาเตชินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีคาเฟอีนอ่อนๆที่ทำให้คุณสดชื่นไปตลอดวันนะครับมีกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดนะครับร่างกายของเราต้องการกรดอะมิโนจำเป็น 9-10 ชนิดต่อวันในนี้ผมใส่ให้9ชนิดมีวิตามิน B3 ช่วยบำรุงผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติในโปรตีนกระป๋องนี้3คุณตัก3ช้อน15กรัมคุณได้สารอาหารครบเลย โปรตีนไขมันดีกรดอะมิโนจำเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระวิตามิน ครบถ้วน คุณเป็นคนที่ตื่นเช้ามาแล้วอ่อนเพลียนะครับทั้งที่ไม่ได้ออกกำลังกายนั่นแสดงว่าคุณขาดสารอาหารคุณต้องเติมตัวนี้เข้าไปนะครับคุณกินข้าวเสร็จตอนกลางวันแล้วคุณง่วงนอนเหลือเกินนั่นคือคุณขาดสารอาหาร ขาดสารอาหารครับแรงคุณไม่พอนะครับคุณก็เลยง่วงกินแล้วง่วงคุณเป็นคนที่หิวจุกจิกทั้งวันแสดงว่าคุณขาดสารอาหารคุณใช้ตัวนี้ช่วยครับกินวันละหนึ่งมื้อตอนเช้าคุณจะเป็นคนไม่หิวจุกจิกแล้วก็ไม่ง่วงเหงาหานอนไปตลอดวันสำหรับคนที่อยากดูแลรูปร่างนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูแลรูปร่าง อยากจะงดอาหารเย็นแต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันเพราะ 3-4 ทุ่มก็หิวซะก่อนตะบะแตกซะก่อนกินตัวนี้แทนมื้ออาหารเย็นครับแล้วคุณจะนะครับอยู่รอดไปจนถึงตอนก่อนคุณจะนอนนั่นแหละนะครับมันทำให้คุณนะครับมีสารอาหารที่ครบถ้วนอยู่ในร่างกายของคุณแล้วคุณจะไม่หิวจุกจิกตอนเด็กคุณก็จะไม่ตะบะแตกนะครับผู้สูงวัยกินดีเพราะสูงวัยทานอาหารได้น้อยเบื่ออาหารให้กินตัวนี้แทนนะครับคุณจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนและคุณจะเป็นคนที่มีเรี่ยวมีแรงนะครับใครอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทานเซตนี้โคตรคุ้มนะครับ1เซต 1,490 บาทได้อย่างนี้ไปเลยนะครับโปรตีนไข่ขาวกินได้30 วันคอลลาเจนกินได้ 41.5 วัน ตัว วีทกลาสกินได้37วันฉะนั้น ตัวเนี้ยมันตก1490ตกวันละ50บาทตีสักวันละ50บาทครับ50บาทคุณได้สารอาหารครบๆไปแถมกระบอก shake ให้ด้วย1อันนะครับถ้าอยากกินพร้อมกันทีเดียวก็โปรตีน3ช้อนใส่กระบอก shake คอลลาเจน2ช้อนวีทกลาส2ช้อนเขย่าเขย่าเขย่าดื่มในตอนเช้ามีแรงไปทั้งวันนะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวทีมงานตอบกลับไปนะครับทีมงานจะตอบกลับไปแล้วแจ้งรายละเอียดนะครับ